الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ นะวันนี้ก็อาจจะเป็นวันหยุดยาวนะนักเรียนอาจจะเดินทางกันนะครับ นะมาเข้าห้องเรียนไม่ทัน ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ นะก็ จะมาอ่านหะดีษลำดับที่สามสิบเอ็ดนะครับ กอลัลมุซันนิฟเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา อันอบีฮุไรเราะตะอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว ลัมมาคอลักัลลอฮุลคัลกะ กะตะบะฟีกิตาบิฟะฮุวะอินดะฮุฟาวกะฟาวกัลอัรช อินนะเราะห์มะตีตักลิบุฆอฎบี มุตตะฟักุนอะลัยฮิ หะดีษรายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์ แท้จริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่า เมื่ออัลลอฮ์สร้าง สรรพสิ่งทั้งหลาย พระองค์บันทึก เอาไว้ในคัมภีร์ของพระองค์ และบันทึกนั้นก็อยู่ณที่พระองค์เหนือ อารัชเหนือบัลลังก์ และพระองค์ก็พูดว่าแท้จริงแล้วความเมตตาของข้า มันล้ำความ พิโรธของข้า บันทึกโดยบันทึกพ้องต้องกันโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม ก็คือหะดีษนี้นะครับหะดีษนี้จะได้บอกว่าอัลลอฮ์ได้ คือคือจะ บอกว่าอัลลอฮ์สร้างมัคลูกขึ้นมาสร้างสรรพสิ่งขึ้นทั้งหลายขึ้นมาเนี่ยพระองค์ก็บันทึกทุกสิ่งทุกอย่างและเก็บไว้ที่อารัชนะครับที่อารัชที่ บัลลังก์ของพระองค์นะครับ นะ แล้วก็ได้บอกว่าความเมตตา ของพระองค์อัลลอฮ์นั้นเหนือความอยู่เหนือความโกรธนะครับจะมีมากกว่าความโกรธของพระองค์ นะครับ มาดู ก็คืออันนี้จะบอกให้รู้ว่านะครับ ท่านอิบนุคุซัยมะห์ท่านอิหม่ามอิบนุคุซัยมะห์ได้บอกว่าหะดีษนี้ได้ได้ได้บอกนะครับให้รู้ว่าพระผู้อภิบาลของเราผู้ทรงสูงส่งนั้นอยู่ บนอารัชนะครับ นะอยู่บนอารัชอยู่บนบัลลังก์นะครับ และท่านอิหม่ามอุสมานอิบนุซะอีดอัดดาริมี ท่านได้บอกว่า เป็น มีความเห็นพ้องต้องกันของความเห็นมุสลิมว่า อัลลอฮฺตะอาลานั้นอยู่เหนืออารัชอยู่เหนือชั้นฟ้าทั้งหลายของพระองค์ นะครับ อยู่เหนือบัลลังก์นะครับอารัชก็คืออาจจะแปลภาษาไทยว่าบัลลังก์นะครับ และท่านอิหม่ามอัลซาอีได้พูดว่า กุนนาวัตตะบิอูนมุตะวาฟิรูนะนะกูล บอกว่าพวกเราและพวกชาวตะบีอีน นะครับได้พูดว่าอินนัลลอฮะตะอาลา ซิกรุฮุฟาวกะอารชพระองค์อัลลอฮฺตะอาลานั้น พระองค์ผู้ทรงสูงส่งนั้นนะครับ อยู่เหนือ บัลลังก์อยู่เหนืออารัช พวกเราศรัทธานะครับนุบินุมินุ บิมาวะรดะติสุนนะห์ มินซิฟาติฮิจัลลาวะอาลา เราศรัทธาตามที่มีมาในสุนนะห์ นะครับ จากอะไรนะจากคุณลักษณะต่างๆของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่าน มุฮัมมัดอามีนอัชชันกีตีเราะฮิมะฮุลลอฮ์ ได้บอกว่า ยะละมุอันนะฮาซิศซิฟะอัลลตีฮิยะซิฟะตุลอิสติวาซิฟะตุกะมัลวะญะลาล ตุมดะฮุบิฮา ร็อบบุสสมาวาติวัลอัรฎ์ บอกว่า <coughs> พึงรู้ไว้เถิดว่า พึงรู้ไว้เถิดว่า ลักษณะนี้หมายถึงว่าลักษณะคุณลักษณะของการอิสติวาของการประทับของพระองค์อยู่บนอารัชนั้น เป็นคุณลักษณะที่สมบูรณ์ เป็นคุณลักษณะที่สูงส่ง ที่ ที่พระผู้อภิบาลได้ ได้กล่าวชมเชยเอาไว้ วัลกอรีนะอะลาอันนะฮะซิฟะตุกะมัลวะญะลาลอันนัลลอฮะมาซะกะรอฮะฟีเมาฎิอมินกิตาบิฮิอิลลามัสฮูบะ บิมา ยับฮารุลอุกูลมินซิฟะติญะลาลิฮิวะกะมาลิฮิอัลลตีฮิยะมินฮา สิ่งที่เป็นข้อบ่งชี้บอกว่าลักษณะการอิสติวะการประทับของพระองค์อยู่บนอารัชนั้นเป็นลักษณะที่สูงส่ง นะครับเป็นลักษณะที่สมบูรณ์ที่สูงส่งนั้น ก็คือพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาไม่ได้กล่าว ที่หนึ่งที่ใดในคัมภีร์ของพระองค์เกี่ยวกับเรื่องนี้ยกเว้นว่าพระองค์นั้น จะ นำมาสิ่งซึ่งที่จะสร้างความประหลาดให้แก่สติปัญญา จาก ความ สูงส่งและความสมบูรณ์ที่พระองค์ได้กล่าวถึง ยกตัวอย่างเช่นอายะอัลกุรอาน ในอายะแรกที่เกี่ยว ที่กล่าวถึงการประทับของพระองค์ นะครับใน อายะแรกที่ตามการเรียบเรียงของอัลกุรอานเนี่ยก็คือซูเราะห์อัลอารอฟนะครับ ที่พระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่า อินนะร็อบบะกุมุลลอฮุลลซีคอลักัสสมาวาติวัลอัรฎอฟีซิตตะติอัยยามินซุมมัสตะวะอะลัลอัรช ยุฆชิลไลลันนะฮารยัตลุบุฮูฮะซีซะวัชชัมซะวัลกอมร วัชชัมซะวัลกอมรวันนุญูมะมุซัคคาราติบิอัมริฮิอาลาละฮุลคอลกุวัลอัมรุตะบารักัลลอฮุร็อบบุลอาลามีน นะครับอันนี้ ที่พระองค์ได้พูดนะครับเกี่ยวกับคุณลักษณะของพระองค์ว่าพระองค์ประทับอยู่บนอารัชนะครับอยู่บนบัลลังก์ พระองค์ได้บอกว่าอินนะร็อบบะกุมุลลอฮ์แท้จริงพระผู้อภิบาลของพวกเจ้านั้นคืออัลลอฮ์ อัลลซีคอลักัสสมาวาติวัลอัรฎ์ผู้ซึ่งสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน ฟีซิตติอัยยามในเวลาหกวันซุมมัสตาวะอะลัลอารชหลังจากนั้นพระองค์ทรงประทับอยู่บนอารัช นะครับ ยุกชิลไลลันนะฮารอยัตลุบุฮูฮะซีซาพระองค์ทรงทรงให้กลางคืนครอบคลุมกลางวันในสภาพที่กลางคืนไล่ตามกลางวันอย่างรวดเร็ว แล้วก็วัชชัมสวัลกอมารวันนุญูมามุซัคคารอติมบิอัมริ และพระองค์ทรงสร้างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์และบรรดาดวงดาวขึ้น โดยถูกกำหนดให้ทำหน้าที่บริการตามพระบัญชาของพระองค์ อาลาละฮุลคัลกุวัลอัมรุตะบารักัลลอฮุร็อบบุลอาลามีนพึงรู้เถิดว่าการสร้างและกิจการทั้งหลายนั้นเป็นสิทธิ์ของพระองค์เท่านั้นมหาบริสุทธิ์ แด่อัลลอฮ์ผู้เป็นพระเจ้าแห่งสากลโลก นะครับอันนี้ก็ เป็นอายะกุรอานที่ได้บ่งบอกว่าพระองค์นั้นนะครับพระองค์อัลลอฮ์นั้นเป็น ผู้ที่ประทับอยู่ บนอารัชนะครับ แล้วก็มาดูคำว่าอารัชไอ้คำว่าอิสติวะคำว่าประทับนะครับใน ความเห็นของคนของของชนรุ่นแรกนะครับยุคซอฮาบะห์ยุคตาบีอีนเนี่ยนะครับ ก็จะคำว่าอิสติวะเนี่ยคำว่า คำว่าประทับเนี่ยจะมีความหมายอยู่สี่ความหมายในภาษาอาหรับนะครับคำว่าอิสติอิสติวะนะครับก็มีคำว่าอิรตาฟาแปลว่า แปลว่า แต่แปลว่าอยู่อะไรนะอิรตะฟาก็คือ อยู่ข้างบนอาลาก็อยู่เหนือซอ ซออิดะก็อยู่บนวัสตะกอรอเนี่ยแปลว่าสถิต นะครับอันนี้ก็ มีสี่ความหมายนะครับ แล้วก็มาดู ว่า พระองค์อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงเป็นพระผู้อภิบาลที่ทรงสูงส่ง นะครับ โดย สูงส่งในทุกๆด้าน นะครับ คือ สูงส่งทางด้านเดชานุภาพทางด้านพลังอำนาจ สูงส่งในตัวตนของพระองค์ นะครับ อันนี้ก็เป็นคำพูดของท่านอิบนุกอยยิมนะครับ และอัลลอฮ์ ตะอาลานั้น อยู่เหนือ กว่ามัคลูก นะครับอยู่ข้างบนมัคลูกเหนือมัคลูก นะครับ อันนี้ก็ โดยธรรมชาติ ปกติของมนุษย์สติปัญญาคัมภีร์อัลกุรอานซุนนะห์และอิจมะ นะครับ ยอมรับอันนี้นะครับว่าพระองค์นั้นอยู่เบื้องบน นะครับ นะทั้งคัมภีร์อัลกุรอานทั้งซุนนะห์และกมติของนักวิชาการนะครับบอกว่าพระองค์นั้นอยู่เบื้องบนนะครับ แล้วก็มาดูความแตกต่างระหว่าง คำว่าเบื้องบนกับคำว่าประทับ นะครับมีอยู่คำว่าอูลูกับคำว่าอิสติวะนะครับคำว่า เบื้องบนกับคำว่าประทับ นะครับ อันแรกเลยก็คือคำว่าอูลูคำว่าเบื้องบนนั้นเป็นคุณลักษณะ ที่เป็นตัวตนของพระองค์ที่อยู่กับพระองค์นะครับ ส่วนคำว่าอิสติวะคำว่าประทับนั้นเป็นเป็นคุณลักษณะของการกระทำ เมื่อพระองค์ประประสงค์ทรงประสงค์พระองค์ก็ จะประทับ นะครับเป็นคุณลักษณะของการกระทำแต่สูงส่งนั้นเป็นคุณลักษณะของตัวตนของพระองค์ นะครับอันนี้ข้อแตกต่าง ข้อแรกนะครับ เพราะว่าลักษณะการกระทำของพระองค์นี้พระองค์ก็จะกระทำเมื่อพระองค์ทรงประสงค์ ส่วนลักษณะที่อยู่กับประจำ กับพระองค์นั้นเขาเรียกเขาเรียกว่าคุณลักษณะแห่งตัวตนคือซิฟะซาตียะห์ นะครับ แล้วก็คำว่าสูงส่งคำว่าอูลูเนี่ย มันสามารถ เขาเรียกว่ารู้ได้ด้วยด้วยตัวบทรู้ได้ด้วยสติปัญญา ส่วนคำว่าอิสติวะนั้นจะรู้ได้ด้วยตัวบทเท่านั้นเราไม่สามารถใช้สติปัญญา ไป รู้ได้เลยนะครับ และคำว่า ประทับนะคำว่าประทับ ของพระองค์นั้นจะเฉพาะกับอารัชเท่านั้นนะครับกับ บัลลังก์เท่านั้น และคุณลักษณะของการประทับของพระองค์อัลลอฮ์นั้นนะครับก็คือพระองค์จะประทับอยู่บนอารัชอยู่บนบัลลังก์เท่านั้น เป็นคุณลักษณะเฉพาะ ส่วนคำว่าสูงส่งนั้นนะครับก็พระองค์จะสูงส่งเหนือมัคลูกทั้งหมด หนึ่งในนั้นก็อารัชด้วย นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือบัลลังก์ด้วย นะครับ แล้วก็มาดูผู้ที่มีความเห็นแย้งกับความ ความรู้ที่ถูกต้องในเรื่องของ ในใน ในเรื่องของความสูงส่งนะครับว่าพระองค์เป็นผู้ ที่สูงส่งเนี่ยผู้ที่เห็นแย้งนะครับเห็นแย้งก็เรียกว่าเห็นแย้งกับชาวอะลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์เนี่ย นะครับ ก็มีอยู่สอง สองความเห็นแย้งนะครับก็คือ คือหนึ่งหนึ่งพวกที่เห็นแย้งเนี่ยบอกว่าอันอัลลอฮ์ฟีกุลลิมะกานบิซาติฮี อันหนึ่งเขาบอกว่าอัลลอฮ์นั้น อยู่ทุกที่ อัลลอฮ์อยู่ทุกที่ ด้วย อะไรตัวตนของพระองค์นั้นอยู่ทุกที่อันนี้อันนี้ความเห็นหนึ่งที่เป็นความเห็นแย้งกับความถูกต้องนะครับว่าอัลลอฮ์นั้นตัวตนของพระองค์นั้นอยู่ทุกที่อันนี้เป็นความเห็นที่แย้งกับความเห็นที่ถูกต้องนะครับอันนี้เป็นความเห็นของ กลุ่มความเชื่อที่ผิดเพี้ยนกลุ่มยะมียะห์และก็กลุ่มมุอ์ตะซิละห์นะครับและก็มีกลุ่มอื่นๆอีกนะครับ แล้วก็ อันที่สอง เขาบอกว่า อันนัลลอฮะลัยซะดาคิลุลอาลัมวะลาคอริยะฮะวะลาคอริยะฮะ วะลาฮุวะมุตตะซิลุนบิลอาลัมวะลาฮุวะมุนฟะซิลุนอันฮู อันนี้เขาก็บอกว่า อัลลอฮ์ นั้นไม่ได้อยู่ในโลก และก็ไม่ได้อยู่นอกโลก และพระองค์ไม่ได้ติดกับโลกและพระองค์ก็ไม่ได้แยกออกจากโลก อันนี้ฟังยากนิดนึงครับเนี่ยก็เป็นความเชื่อของกลุ่มอาชาอิเราะห์และพวก อาชาอิเราะห์รุ่นหลังและก็พวกมาตุรีดียะห์ นะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อที่ผิดเพี้ยนเกี่ยวกับเรื่องของ ความสูงส่งของอัลลอฮ์นะครับ และก็มีอะไรนะความข้อคลุมเครือของพวกนี้ที่บอกว่าถ้าบอกว่าอัลลอฮ์อยู่เบื้องบนใช้ไม่ได้เพราะเขาบอกว่าถ้าบอกว่าอัลลอฮ์อยู่เบื้องบนนั้นแสดงว่า อัลลอฮ์จะต้องมีตัวตนอะไรอย่างเนี้ยซึ่งเขาเป็นเป็น เป็นความเข้าใจที่ที่ผิดเพี้ยนออกมาแล้วก็จะมีการ โต้ตอบบอกว่า บอกว่าอะไร บอกว่าพวกท่านก็ยังยืนยันว่าอัลลอฮ์นั้น ยังยัง อะไรอัลลอฮ์เป็นผู้ทรง ได้ยินเป็นผู้ทรงเห็น และทำไม พอไปพูดถึงลักษณะความสูงส่งของพระองค์เนี่ย ว่าพระองค์ทรงสูงส่งและทำไมจะต้องบอกว่าถ้าถ้าพูดเช่นนั้นแล้วจะต้องหมายถึงว่าอัลลอฮ์มีตัวตน และทำไมตอนที่ มีเรือนร่างไม่ใช่มีตัวตนเขาบอกว่าเขาบอกว่าอัลลอฮ์มีเรือนร่างถ้าพูดอย่างนั้นแล้วหมายถึงว่าอัลลอฮ์นั้นมีเรือนร่าง ทีนี้ ถ้าบอกว่าอัลลอฮ์คือคือพวกนี้บอกว่าถ้าบอกว่าอัลลอฮ์ อะไรนะอยู่เบื้องบนนั้นแสดงว่าอัลลอฮ์มีเรือนร่างฉะนั้น คำนี้ใช้ไม่ได้กับพระองค์เนี่ยเป็นเป็นความเข้าใจผิดนะครับแต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็บอกว่าอัลลอฮ์ทรงได้ยินอัลลอฮ์ทรงเห็น ซึ่ง ซึ่งมันก็มาตรมาที่จริงแล้วมันต้องมีมาตรฐานเดียวกัน หมายความว่าถ้าบอก อัลลอฮ์ได้ยินอัลลอฮ์มองเห็นแล้วก็ทำไมคุณพูดได้ทั้งทั้งที่อันเนี้ยก็ก็ ก็สามารถเข้าใจได้ว่าถ้าพูดแบบนี้เราหมายถึงการมีเรือนร่าง อย่างเงี้ยแต่ทำไมคุณยืนยันได้อีกลักษณะ ของความสูงส่งทำไมยืนยันไม่ได้อันนี้ก็เป็นการตอบโต้ นะครับลักษณะอะไรไอ้ความเห็นที่ผิดเพี้ยนใน ลักษณะของอัลลอฮ์เรื่องของความสูงส่งนะครับการตอบโต้อีกอันหนึ่งก็บอกว่า อะไรนะ อัลลอฮ์ตะอาลาได้พูดเอาเลยเอาไว้เลยว่าเลสกะมิสลีชัยอูวะฮุสซามิอุลบาซีรพระองค์นั้นไม่เหมือนกับสิ่งใดและพระองค์เป็นผู้ทรงได้ยินเป็นผู้ทรงมองเห็น อันนี้ก็พระองค์พูดเองนะครับเรายืนยันลักษณะของพระองค์ได้ตามที่พระองค์ทรงบอกซึ่ง การยืนยันนั้นไม่ได้หมายความว่าเราเปรียบเทียบกับมัคลูกเพราะเรา เราชัดเจนนะครับยอมรับชัดเจนว่าพระองค์ไม่เหมือนกับสิ่งใดนะครับ แล้วก็ แต่คำพูดของคำพูดของมุอ์ตะซิละห์ที่บอกว่าอินนัลลอฮะฟีกุลลิมะกานบอกว่าอัลลอฮ์นั้นอยู่ทุกที่เนี่ย นะครับอันนี้เป็นการ เป็นคำพูดที่มาปฏิเสธตัวบทของอัลกุรอานและตัวบท หะดีษของท่านนบีนะครับซึ่งเป็น เป็น คำพูดเนี่ยมันจะทำให้แย้งกับ กับตัวบทที่ถูกต้องนะครับบอกที่บอกว่าอัลลอฮ์อยู่ทุกที่เนี่ยซึ่งมันไม่ใช่นะครับเป็นคำพูดที่ไม่ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าบอกว่าการ ความรู้ของพระองค์อยู่ทุกที่การเห็นของพระองค์อยู่ทุกที่อันนี้โอเคพูดได้ นะครับ แล้วก็มาดูคำว่าอัลอาร์ชอัลอาร์ชก็คือที่แปลว่าบัลลังก์เนี่ยนะครับ นะ อัลอาร์ชในภาษาอาหรับเนี่ยแปลว่า แปลว่าเตียงสำหรับพระมหากษัตริย์ เตียงสำหรับพระราชา นั่นก็คือคำว่าอะไรนะคำว่าอาร์ชในภาษาอาหรับ นะครับ ในภาษาอาหรับเดิมคำว่าอัลอาร์ชแปลว่า เตียงหรือเป็นแคร่นั่งหรือเป็นเตียงของ ของพระราชา นะครับ ส่วนอาชุรเราะห์มาน นะครับ ส่วนอาร์ชุรเราะห์มานบิอิจมาอิลอะห์ลิตัฟซีรวัลอิลม์ ก็ บรรดานักวิชาการตัฟซีรก็แปลอารัช ของพระองค์อัลลอฮ์ว่า อะไรนะ บอกว่าไงกอละบัยฮากีวะอะกอวีลอะห์ลิตัฟซีรอะลาอันนัลอาร์ชฮุวะสรีร นักตัฟซีรก็แปลว่าอารัชแปลว่าแปลว่าเตียง นะครับแปลว่าเตียง แล้วก็ ลักษณะของอารัช นะครับที่พระองค์ทรงประทับอยู่บนอารัชเนี่ย ลักษณะของอารัชฮุวะอาซอมุลมัคลูกอตวะอักบารุฮาวะอัสกอลุฮาวะซนัน อารัชเนี่ยนะครับที่เราแปลว่าบัลลังก์ที่พระองค์ทรงประทับเนี่ยจะเป็นสิ่งถูกสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นะครับ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักมากที่สุด ก็จะมีเขาเรียกว่า จะมีบรรดามาลาอิกะห์นั้นแบกอยู่ มันมันเป็น เป็นเสมือนว่า โดมที่ครอบคลุมโลกเอาไว้ นะครับ แล้วก็มาเป็นหลังคาของของสิ่งถูกสร้างทั้งหมด คืออารัชนะครับ ส่วน กลุ่มที่มีความเชื่อ ผิดเพี้ยนจากความเชื่อที่ถูกต้องของชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ยนะครับ ก็เขาบอกว่าอารัชนั้นหมายถึง หมายถึงการครอบครอง การครอบการถือกรรมสิทธิ์ อันนี้เป็นเป็นความเชื่อของกลุ่มความเชื่ออันญะฮ์มียะห์กลุ่มอาชาอิเราะห์ในยุคหลัง นะครับและกลุ่มมาตุรีดียะห์ ซึ่ง เพราะว่าพวกเขานั้นปฏิเสธ ลักษณะของความสูงส่งของพระองค์นะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อที่ผิดเพี้ยนนะครับซึ่งอันนี้ นะครับมันแย้งกับคัมภีร์อัลกุรอานและซุนนะห์และ ความเห็นของบรรดาซอฮาบะห์และชนชั้นตาบีอีนนะครับ แล้วก็ อัลลอฮ์ได้บอกว่าวะกานะอัรชุฮูอะลัลมาและอารัชของพระองค์บัลลังก์ของพระองค์นั้นอยู่บนน้ำนะครับอันนี้ แล้วก็มาดู ในหะดีษที่เราอ่านไปก็ได้บอกคุณลักษณะของความเมตตาของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่บอกว่าที่ที่บอกว่าความเมตตาของพระองค์นั้นมันมันมัน ล้ำมันมันล้ำหรือว่ามันมันมากกว่าความโกรธนะครับมันมันล้ำหน้าความโกรธ ทีนี้มาดู ลักษณะนะครับ ลักษณะของความเมตตา ลักษณะของความเมตตาของอัลลอฮ์เนี่ยเป็นเป็นคุณลักษณะของ การกระทำ นะครับที่ ที่มียืนยันด้วยคัมภีร์อัลกุรอานซุนนะห์และอิจมาและมติของปวงปราชญ์นะครับว่าลักษณะของความเมตตาของพระองค์นี้เป็นลักษณะของการกระทำไม่ใช่ลักษณะของตัวตนเป็นลักษณะของการกระทำนะครับ เมื่อพระองค์มีความเมตตาอะไรเงี้ยพระองค์ก็คือ คำว่าลักษณะของการกระทำก็คือพระองค์กระทำเมื่อพระองค์ทรงประสงค์ นะครับ เพราะว่าลักษณะของอัลลอฮ์จะมีสองสองประเภทประเภทแรกก็คือลักษณะของตัวตนกับลักษณะที่สองคือลักษณะของการกระทำ นะครับ แล้วก็ความเมตตาของอัลลอฮ์นั้นจะแบ่งเป็น ความเมตตาโดยภาพรวมกับความเมตความเมตตาเฉพาะ นะครับ ความเมตตาที่โดยภาพรวมก็คือความเมตตาของพระองค์นั้นจะปกคลุมสิ่งถูกสร้างทั้งหมดนะครับจะเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาต่อพระองค์ ก็ตาม นะครับพระองค์ก็มีความเมตตาหมดเลยนะครับ อันนี้แล้วก็เมตตาทั้งทั้ง ผู้ที่ศรัทธาต่อพระองค์ผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่อพระองค์พระองค์ทรงให้พวกเขานั้นได้มีปัจจัยยังชีพ ได้กินได้มีอาหารมีเครื่องดื่มมีเสื้อผ้า มีมีเครื่องนุ่งห่ม มีคู่ครองอะไรเหล่านี้นะครับเป็นความเมตตาที่อัลลอฮ์ให้นะครับส่วนเมตตาความเมตตาเฉพาะที่พระองค์เก็บไว้ให้เฉพาะนั้นก็เป็นความเมตตา สำหรับผู้ศรัทธา นะครับอันนี้ก็จะไม่ให้กับคนอื่นความเมตตานี้พระองค์จะให้กับผู้ที่ศรัทธาต่อพระองค์เท่านั้น นะครับ อันนี้ เป็นความเมตตาที่ยิ่งใหญ่มากนะครับเป็นความเมตตาแห่ง แห่งอีหม่านแห่งการศรัทธา นะครับเป็นความเมตตาที่พระองค์ ให้ทั้งโลกนี้และโลกหน้านะครับ แล้วก็ความเมตตานั้นเป็นลักษณะของอัลลอฮ์ นะครับอันนี้ก็คือความเมตตาเป็นลักษณะของอัลลอฮ์ที่ไม่ใช่สิ่งถูกสร้าง ความเมตตาของอัลลอฮ์น่ะเป็นความเมตตาที่มาดั้งเดิมมาจากพระองค์ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็ พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าวะร็อบบุกัลฆอฟูรุซุรเราะห์มะพระองค์เป็นผู้ทรงอภัยโทษเป็นผู้ ที่มีความเมตตา นะครับ และก็อันความเมตตาอีกอันนึงเป็นความเมตตาที่เป็นมัคลุกที่เป็นสิ่งถูกสร้าง อันนี้ก็เป็นเป็นร่องรอยมาจากความเมตตาของอัลลอฮ์ ซึ่ง ซึ่งถูกเรียกว่าความเมตตา นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นความเมตตาที่เป็นสิ่งถูกสร้างขึ้นมาต่างจากความเมตตาของอัลลอฮ์ที่เป็นคุณลักษณะดั้งเดิมที่มากับพระองค์นะครับแต่ว่าลักษณะเนี่ยเป็นลักษณะ ความเมตตาที่ถูกสร้างเนี่ยเช่นความเมตตาที่อยู่กับพวกเราเนี่ยเป็นความเมตตาที่ถูกสร้างขึ้นมาทีหลัง นะครับ ในหะดีษกุดซีเนี่ยท่านนบีได้บอกว่าอัลลอฮ์พูดว่าไงขออัลลอฮุตะบาเราะกะตะอาลาลินญันนะอัลลอฮ์ได้พูดกับสวรรค์ว่าอันติเราะห์มะตีโอสวรรค์เธอนั้นเป็นความเมตตาของข้าอัรฮามุบิกีข้ามีความเมตตาต่อเธอมันอาชาอูมินอิบาดีแก่ผู้ที่ ข้าประสงค์จากปวงบ่าวของข้า นะครับ แล้วก็มาดู ผู้ที่ แย้งกับเรื่องนี้นะครับผู้ที่แย้งกับเรื่องนี้ก็ ก็มีนะครับ มีความเห็นแย้ง ก็ปฏิเสธว่าความเมตตาของอัลลอฮ์นั้นเขาเขาไปเปลี่ยนว่า เป็นความเป็นพระประสงค์ ที่จะ เป็นความประสงค์ที่ที่จะทำดีความเมตตานั้นเขาบอกอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็จริงๆแล้วความเมตตาของพระองค์ก็ต้องแปลว่าความเมตตาจริงๆนะครับไม่ใช่เป็นไม่ไม่ต้องตีความเป็นอย่างอื่นนะครับ แล้วก็มาดู ในหะดีษก็มีคำว่าความโกรธการโกรธของพระองค์ ลักษณะการการโกรธเป็นคุณลักษณะหนึ่งของอัลลอฮ์ที่ เป็นลักษณะของการกระทำนะครับที่มี ตัวบทยืนยันด้วยคัมภีร์กุรอานและสุนนะห์ และก็และก็เป็นมติของ ชนรุ่นแรกเลยว่าพระองค์อัลลอฮ์นั้นมีความโกรธและความโกรธของพระองค์เป็นคุณเป็นคุณลักษณะที่สมบูรณ์ไม่ใช่คุณลักษณะแห่งความบกพร่อง ความโกรธที่เป็นคุณลักษณะที่สมบูรณ์ ก็คือ เป็นความโกรธ แก่ผู้ที่ ที่ ผู้ที่ทรยศ ผู้ที่อาธรรมซึ่งเป็นผู้ที่ควรได้รับการโกรธ ความโกรธของพระองค์ความการโกรธ ในสิ่งที่ผิดเนี่ย ถือว่าความโกรธนั้นเป็นคุณลักษณะที่สมบูรณ์ แต่ถ้า ถ้าเกิดว่าความโกรธ ที่ที่ที่ไม่สมเหตุสมผลเนี่ยความโกรธของมนุษย์บางทีโกรธแบบไม่สมเหตุสมผลอันนี้เป็นความโกรธที่ ที่ที่เป็นลักษณะเป็นความโกรธที่ไม่ใช่คุณลักษณะที่สมบูรณ์ นะครับ ความ ความโกรธที่โกรธเฉพาะสิ่งที่เป็นความผิดเนี่ยอันนี้เป็นความโกรธที่ที่ทรงไว้ซึ่งคุณคุณลักษณะที่สมบูรณ์ซึ่งเป็นความโกรธของพระองค์เท่านั้น นะครับ ก็ บทเรียนวันนี้นะครับก็มีแค่นี้นะครับมาได้พูดถึงลักษณะของอัลลอฮ์ บางประการที่มีอยู่ที่ปรากฏอยู่ในหะดีษนะครับก็ ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนความดีให้กับทุกๆท่านนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะฮะบีบินะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม เอาใคร จะช่วยเสริมเพิ่มเติมใครมีคำถามก็ขอเรียนเชิญครับ มีไหมครับวันนี้
น่าจะไม่มีนะคะอาจารย์เห็นเงียบ
ครูครูอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะครู
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครู มีมีนิดนึงอะค่ะครู ค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
ค่ะคือพระนามผู้พระองค์ผู้ทรงเมตตาค่ะคือผู้ทรงสูงสูงส่ง
ตะอาลาทรงตอบแทนความดีให้กับทุกๆคนและขอพระองค์ อัลลอฮ์ทรงให้ความเมตตานะครับให้ความเราะห์มะห์ที่เราเรียนในคืนนี้แก่พวกเราทุกๆคนนะครับและขอพระองค์ทรง ทรง ให้พวกเราพ้นจากความโกรธของพระองค์นะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะวะฮะบีบินะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์